สำหรับสายชอบหวานมันนะคะ จะบอกว่าคาปูชิโน่จะเป็นเมนูกาแฟที่อร่อยสุด เพราะอะไร เพราะว่าด้วยความกลมกล่อมที่มันแบบลงตัวไปหมดเลยค่ะ ด้วยอัตราส่วนของน้ำกาแฟของนมของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เป็นกาแฟเข้มหวานมันกลมกล่อมเลยค่ะคือ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับเมนูกาแฟกันค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราจะคลิปนี้นะคะ เราจะทำเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นค่ะ คาปูชิโน่เย็นนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมีเป็น 3 แก้วเหมือนเดิมนะคะ 3 สูตรค่ะ ก็คือแก้ว 16 ออน แก้ว 22 ออน แล้วก็เป็นสูตรแบบพร้อมดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะใครที่ถามหา คลิปของเมนูกาแฟไว้นะคะ ก็มาดูกันได้เลยค่ะ เมนูนี้พอเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะ คาปูชิโน่คือกาแฟที่มีฟองนมนะคะ พอมีฟองนมค่ะ ลูกค้าสั่งปุ๊บ เดี๋ยวนี้ต้องเตรียมฟองนมมาไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปั๊มฟองนมก่อนเลยนะคะ ก็เตรียมเหยือกผสมนมนะคะ แล้วก็ใส่นมสดค่ะ วิธีการที่เราจะปั๊มฟองนมนะคะ นมที่เราใช้ควรจะเป็นนมที่แช่เย็นจัดนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าแช่ไม่เย็นฟองก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็แล้วพอเราใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ พอเราใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งเราก็เอาฝามาปิดปั๊มแค่นี้ค่ะ เห็นไหมยังไม่ได้10 ทีเลยค่ะ ได้ละฟองฟูเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปแช่เย็นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำกาแฟกัน กาแฟนะคะที่เราจะทำสูตรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นกาแฟ 2ช็อตนะคะ ใช้ด้ามชงน้ำไหล 2 ทางแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นแก้ว 16 ออนนะคะเนี่ยก็จะใช้เป็นกาแฟอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ เบอร์ 4 แบบขวดพร้อมดื่มก็ใช้เบอร์ 4 เหมือนกันนะคะ จะได้แบบว่าไม่เข้มเกินไปนะคะ แต่อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะว่าใครชอบแบบไหน แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวของเน่นะคะ ว่าเน่ชอบแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นแบบ แก้ว 22 ออนเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 6 นะคะ เป็นแบบอาราบิก้าผสมโรบัสต้าจะได้แบบเข้มขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำน้ำกาแฟกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกสูตรให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยก็ได้น้ำกาแฟมา 3 แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเมนูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่แก้ว 16 ออนก่อนค่ะ แก้ว 16 ออนนะคะเนี่ยก็จะใช้เป็นกาแฟเบอร์ 4 นะคะ ดึงน้ำกาแฟลงมาที่ 3 ออนค่ะ 3 ออนแล้วเราก็จะมีใส่นมผสมนะคะ นมผสมก็คือนมข้นหวานข้นจืดที่เอามาผสมกันนะคะ ก็ข้นหวาน 2 กระป๋องข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเป็นสูตรหวานปกติค่ะสำหรับแก้ว 16 ออนเนี่ยใช้นมผสมเนี่ยที่ 1 ออนครึ่งนะคะ พอเป็น 1 ออนครึ่งอะค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้ผสมรวมกันเอาไว้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นนมข้นหวาน 1 ออน นมข้นจืดครึ่งออนนะคะ หรือจะเพิ่มรสเอาก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่ว่านี้เป็นสูตรของ Oriental นะคะ ก็ใส่มาเลยค่ะนมผสมออนครึ่งมันก็ทำให้เราทำงานเร็วแล้วก็ง่ายนะคะพอเราได้มาแล้วค่ะเราก็ใส่กาแฟลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะก็ใส่น้ำแข็ง คาปูนะคะเราจะใส่น้ำแข็งไม่ต้องแบบพูนมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับทำฟองนมนะคะเดี๋ยวเน่ไปเอาฟองนมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองนมที่เน่ตีไว้เมื่อกี้นี้นะคะก็ เราได้มาแล้วค่ะกาแฟเราก็ตักเลยนะคะเห็นไหมคะได้ฟองเนียนกิ๊บเลยตีไม่กี่ที นี่เห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วนะคะเราอาจจะเสิร์ฟกิ๊บเก๋นะคะคาปูชิโน่ก็โรยผงโกโก้ก็ได้นะคะแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา เรียบร้อยแล้วค่ะได้เป็นคาปูชิโน่แก้ว16 ออนซ์นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูแก้ว22 ออนซ์ค่ะ22 ออนซ์เอาแก้วมาน้ำกาแฟนะคะเน่ดึงมาสำหรับแก้ว22 ออนซ์เนี่ยเน่จะดึงน้ำกาแฟมาที่4 ออนซ์นะคะพอเป็น4 ออนซ์ค่ะหวานปกติของเน่นะคะเราจะใช้นมผสมค่ะ2 ออนซ์นะคะก็พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะนั่นหมายความว่านมผสม2 ออนซ์คือนมข้นหวาน40 ml นมข้นจืด20 ml นะคะก็พอเป็นนมผสม2 ออนซ์ เห็นไหมง่ายไหม เนาะง่าย ใส่มาเลย นี่นะคะ2 ออน เสร็จแล้วเราก็เทน้ำกาแฟค่ะ พอเป็นเมนูคาปูชิโน่นะคะน้ำกาแฟเราจะไม่ได้เยอะหมายถึงว่าคือรวมกันแล้วไม่ได้เยอะมากไม่ได้แบบ8 ออนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีเผื่อพื้นที่สำหรับใส่ฟองนมด้วยนะคะ มีน้ำแข็งไม่ต้องเต็มแก้วนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็พอเป็นคาปูชิโน่เหมือนเดิมค่ะเราจะต้องมีฟองนมด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เอาฟองนมมา top หน้าให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นฟองนมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะใส่แก้ว16 ออนยังเหลืออยู่ค่ะเอาโปะต่อค่ะเห็นไหมคะก็ได้ฟองเนียนๆอย่างนี้เลย ง่ายๆค่ะ ฟองนมที่ยังเหลืออยู่ในเหยือกอย่างนี้นะคะเราสามารถที่จะตีซ้ำได้นะคะที่แบบว่าเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะในเหยือกตีฟองนมเนี่ยนะคะสามารถตีซ้ำได้นะคะเขาไม่เหมือนพวกเมนูร้อนนะคะก็อันนี้ตีซ้ำแล้วก็เก็บแช่เย็นได้เหมือนเดิมเลยนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้โรยก่อน เดี๋ยวฟองไหล เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะได้มาเป็นคาปูชิโน่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบขวดพร้อมดื่มจ้ะ ขวดพร้อมดื่มนะคะ เราก็ ดึงน้ำกาแฟมาแค่ 2 ออนเท่านั้นเองนะคะ เป็นกาแฟเบอร์ 4 ที่เน่ใช้นะคะ น้ำกาแฟ 2 ออนค่ะ แล้วก็เรามาทำสูตรนะคะ เน่จะใส่ นมผสมนะคะ มาที่ 1 ออนค่ะ น้ำกาแฟของเรา 2 ออนแล้วนะคะ2 ออน นมผสม 1 ออน ก็คือนมข้นหวาน 20 ml บวกด้วยนมข้นจืด 10 ml นะคะ รวมเป็นนมผสม 30 ml หรือว่า 1 ออนนะคะ ใส่มาเลย ก็ถ้าชอบหวานมากหวานน้อยก็ลดเอานะคะ ลดเพิ่มเอา ทีนี้นมสดค่ะ พอเราได้มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ น้ำกาแฟ 2 ออน นมผสม 1 ออน เพราะฉะนั้นนมสดก็จะเป็น 5 ออนนะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่เราเอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะบางคนอาจจะมีเพิ่มหวานมากหวานน้อยนะคะ เอาเป็นว่าเราจะเติมนมสดนะคะให้ครบ ให้ครบ 8 ออนนะคะ นี่เห็นไหมก็ง่ายๆแบบนี้ค่ะ สูตรของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็เทได้เลยค่ะ เห็นไหมพอดีเลย ก็ปิดฝา ขายได้ ชอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะ ชิมนะคะ คาปูชิโน่เนี่ย หลายๆคนจะบอกว่าเป็น เมนูกาแฟคือสำหรับสายชอบหวานมันนะคะ จะบอกว่าคาปูชิโน่จะเป็นเมนูกาแฟที่อร่อยสุด เพราะอะไร เพราะว่าด้วยความกลมกล่อมที่มันแบบลงตัวไปหมดเลยค่ะ ด้วยอัตราส่วนของน้ำกาแฟของนมของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้เป็นกาแฟเข้มหวานมันกลมกล่อมเลยค่ะ คือไม่ได้นุ่มไปเหมือนลาเต้หรือไม่ได้แบบเข้มไปแบบเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นเมนูที่แบบค่อนข้างขายดีค่ะ อันนี้ก็อร่อยอ่ะ กาแฟเบอร์ 6เขาก็ทำกาแฟอร่อยเลยนะ เข้ม มาดูแบบขวดกันค่ะ ดีงาม เพราะว่าแบบขวดเนี่ยต้องบอกว่า คือไม่ได้หวานมากอะค่ะเนี่ยว่าแบบดื่มสบายๆเลยนะคะเนี่ยเป็นแบบเมนกาแฟเข้มๆที่มีความนุ่มกลมกล่อมแล้วก็หวานกำลังดีนะคะ ก็ลองดูค่ะ สำหรับสูตรเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะ แก้ว 16 ออน แก้ว 22 ออน ขวดพร้อมดื่มนะคะ ลองไปทำกันดูเลยค่ะ ใครจะใช้เมนูสูตรไหน ใครจะใช้สูตรแบบไหนก็ไปลองแบบว่าใช้ได้เลยนะคะ ถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อยู่บ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ